สวัสดีครับ ผมครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ ก็จะมา สาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์นะครับรีเทิร์นบอร์ดนะครับ ของ อาจารย์ปริญญานะครับ เป็นยางสำเร็จโชโรงรองนะครับ หรือปัจจุบันเป็นไผ่มณีนะครับ แผ่นหนึ่ง แล้วก็ใช้ลวดนะครับ มัดกับตาข่ายแบบสำเร็จนะครับ แล้วเราก็จะ เล่น ตีลูกกระดอนนะครับ กับรีเทิร์นบอร์ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวชมการสาธิตนะครับ ตีโฟร์แฮนด์นะครับ สามารถตีกระดอนได้นะครับ ทีนี้จะให้ดูภาพใกล้ๆนะครับ ระหว่างที่เล่นนะครับ ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับผม